สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง Nada Tarot นะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำแรนดอมนะคะไพ่เล่าเรื่องเนาะซึ่งก็ไม่รู้ว่าพี่ไพ่อยากจะเล่าอะไร ให้คุณได้รับรู้ในวันนี้นะคะ คนที่เข้ามาดูนะคะแรนดอมนี้มีพลังงานเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะ เรามาดูกัน ชึบว้ายคนเจอคลิปนี้ คุณโดนอะไรมานะ ดูแบบว่าล้มลุกคลุกคลาน ดูเจ็บปวด ดูถูกแทงข้างหลังนะคะ ถูกหักหลัง ถูกทำให้เจ็บนะคะ จนคุณรู้สึกเหมือนตายทั้งเป็น หรือรู้สึกว่า คุณจะมีชีวิตรอดต่อไปได้อย่างไรนะคะ ค่อนข้างจะเจออะไรมาหนักหนาสาหัสอยู่นะคะ เกิดอะไรขึ้น The Emperor นะ คุณโดนผู้ชายคนนี้กระทำนะ ถ้าหากคุณเป็นผู้หญิงนะ ผู้ชายคนนี้ดูเป็น ผู้ใหญ่ ดูเป็นคนอายุมากกว่าคุณ เป็นคนที่มี กิจการเป็นของตัวเอง เป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมี เป็นคนรวย เป็นคนที่ดวงใหญ่ เป็นคน อืม เป็นนักปกครอง หรือเป็นคนที่ฐานะ การเงินดีเยี่ยมด้วยก็ได้นะคะ แล้วเขาอาจจะเป็น ชาวต่างชาติก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะดูลักษณะของหน้าตาแล้วก็ไม่น่าจะเป็น คนไทย หรือถ้าเป็นคนไทยคนนี้ก็ต้องเป็นผู้สูงวัยหรือสวนั่นเองนะคะ คนคนนี้อาจจะเคยเป็นคนที่เตรียมการนะคะ จะสวมแหวนให้กับคุณก็ได้ดูในมือเขาสิ ถือกล่องกำมะหยี่สีดำอยู่นะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยคิดอยากจะขอคุณแต่งนะ แต่ ไม่มาแต่ง หรือ มีเรื่องที่หักหลังคุณแน่นอนนะคะ เขาทำคุณเสียใจเพราะเขามีคนอื่นหรือเปล่า อืม ไปดูกัน ไพ่ อืม Six of Wands นะคะ ไพ่หกไม้ อ๋อ เขาอาจจะ ให้คุณรออ่ะ เออ ก่อนหน้านี้ก็คืออาจจะบอกคุณว่า จะรีบมาหาคุณแบบรวดเร็ว จะมาสู่ขอคุณ จะมาแต่งงานกับคุณนะคะ จะ commitment หรือขอคุณเป็นแฟนแล้ว แต่สุดท้าย ก็เฉื่อยชานะคะ ก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไป หรือกว่าจะมาหาคุณก็ทำให้คุณรอแล้วรออีกก็ได้นะคะ ความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างช้านะคะ หรือเขาอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ต้องไปทำที่ต้องไปเคลียร์ เพื่อความสำเร็จในชีวิตของเขาก็ได้ เวลานี้ตัวคุณเองก็เลยอยู่ในช่วงที่ รอคอยเขามาคอมมิตเมนต์ หรืออยู่ในช่วงที่รู้สึกเจ็บปวดเสียใจมากๆ เพราะเขามีเรื่องมีปัญหาที่ต้องไปเคลียร์ตัวของเขาเองก่อนก็ได้ อืม ควีนเหรียญ ตัวคุณเองก็เหมือนกับว่าคุณค่อนข้างจะเจ็บนะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ แล้วคุณก็เลยแบบ อืม คิดหนักมากๆเลยว่าคุณจะเอายังไงต่อไปดีอะ คุณยังรักเขาอยู่มากๆแหละ แต่ถ้าจะต้องให้คุณรอกันขนาดนั้นน่ะ คุณไม่รอดีกว่าไหม เพราะตัวของคุณเองก็มีคุณค่า มีความมั่นคงในชีวิตแล้วด้วยเช่นเดียวกันน่ะ อืม จริงๆคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอดทนอะไรมากมายอ่ะ อืม เพราะ เพราะอะไรทำไมคุณถึงไม่อยากจะทน เพราะคุณก็ยังมีตัวเลือกทางเลือกอื่นๆอีก เยอะแยะเนี่ย ยังมีคนที่รักคุณอีกนะ อาจารย์มองว่าคุณมีคนรักคนอื่นอีก เพราะคุณมี The Lover อะ เออ คุณมีคนที่ที่เป็นรักทางเลือก อืม คุณน่าจะไม่รอแล้วนะ เวลานี้นะ คุณจะเอาคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณนี่แหละ ถ้าหากว่าคนคนนั้นเขารักคุณนะคะ เขาแคร์คุณ เขาดูแลคุณได้ อาจารย์ว่าคุณก็ตั้งใจที่จะเลือกคนอื่นแล้วในเวลานี้นะคะ คุณจะไม่รอคนที่ทำให้คุณต้องเสียใจ คุณพลาด คุณผิดหวังมา แล้วคุณรู้สึกว่า อืม ชีวิตคุณมีเป้าหมายอื่นๆอีกเยอะแยะ ทำไมจะต้องไปโฟกัสแค่คนคนนั้นคนคนเดียวเนาะ คุณเอาคนนี้ก็ได้ คนที่เป็นคิงเหรียญนะ โอ้โห สุดยอด <laughs> จากคนที่แบบว่า เออ มี The Emperor เนาะ ไพ่ราชามา ก็อาจจะดูเหนือกว่าคิงเหรียญแหละ เออ แต่คุณก็ยังมีคิงเหรียญอีก อืม คุณก็ยังมีสายเปย์ คุณก็ยังมีคนที่ร่ำรวย คุณก็ยังมีคนที่พร้อมที่จะให้ ที่จะเปย์ ที่จะจ่าย ที่จะ support ดูแลคุณอีกอ่ะ อืม เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ตัวคุณเองก็ไปเลือกหรือมองหาคนใหม่ที่เป็นสาย support นะ คนที่เขาจะสามารถดูแลคุณได้ใส่ใจคุณได้ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้รักอะไรมากมาย แต่ถ้าเขาเข้ามาแล้วแบบ ทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจหรือมาใส่ใจมาดูแลมา take care และมาเปย์มาให้มาจ่ายเนี่ย คุณก็โอเคนะ เพราะว่าที่ผ่านมา ตัวคุณเองก็ ก็ เหมือนกับรอดูสถานการณ์เหมือนกันว่าใครที่จะเข้ากันได้ดีกับคุณที่สุดอะ ถ้าคุณเคยทุ่มเทเพื่อรอคอย คนที่เป็น The Emperor อะ มาณตอนนั้นอะ แล้ว เขาไม่มาหาคุณสักที หรือเขามีท่าทีที่เปลี่ยนไป หรือเขาอิดออด หรือเขาทำให้คุณเจ็บอะ ตอนเนี้ย หลังจากที่คุณได้ดูคนอื่นด้วยนะ เพราะคุณก็มีตัวเลือกทางเลือกหลายทางอยู่ คุณก็ไม่ใช่ขี้ๆอ่ะ <laughs> เออใช่ครับ คุณก็ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปนะ คุณก็มีทางเลือกเยอะแยะมากมาย สุดท้ายตอนเนี้ย คุณก็เห็นแล้วว่า ก็มีคนแบบนั้นอยู่จริงๆนะ คนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้โห คุณกับคนคนนี้เข้ากันได้ดีนะ มันก็มีการไปมาหาสู่ด้วยอะ แล้วเขาก็มาช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น อืม ด้วยการที่ อาจจะมาเป็นสาย support และตัวคุณเองอาจจะอยู่ในช่วงของการหมุนเงิน หรืออยู่ในช่วงของความขัดสนขาดแคลน หรือ คนคนนี้เข้ามาแล้ว เหมือนเขาก็มาประคับประคองจิตใจคุณ แล้วช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นกับชีวิตของคุณอะ แล้วคนนี้ก็ มาทำให้คุณคิดได้อะว่า เอ่อ ความรักถ้ามันไม่ดี ถ้า เขาต้องให้รอหรือเขาทำคุณเสียใจอะ คุณก็ควรจะหันหลังไปจากคนที่เป็น The Emperor ดีกว่า อืม คุณตัดสินใจเดินออกมาจากคนที่เป็น The Emperor หรือเป็นสวท่านนั้นนะคะ แล้วคุณก็อาจจะแบบ เออ ออกมา อุ้ย ได้เจอเด็กอ่ะ เออ คุณหันมากินเด็กแทนนะคะ ออกมาจาก The Emperor สว มาเจอคนที่เด็กอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณ หรืออาจจะอายุน้อยกว่าคุณ เพราะภาพเด็กอะเนาะ เออ แล้วเด็กคนนี้ก็มาเติมความสดใสให้กับคุณนะ คุณรู้สึกแบบ เออ เป็นรักที่เท่าเทียม เป็นรักที่ศีลเสมอกัน เป็นรักที่เป็นรักครั้งเก่าก็ได้ อืม บางทีตัวคุณเองนะ ก็อาจจะมีรักครั้งเก่าของคุณอยู่ก็ได้ แล้วคุณก็เลยกลับไปคืนดีกับคนเก่าของคุณ อีกแนวหนึ่ง อีกในหนึ่ง อีกความหมายหนึ่งก็คือมันเป็นรักต่างวัย แน่นอนนะ ความต่างวัยในที่นี้คุณก็ต้องอายุเยอะกว่าคนนี้นะ เออ คนที่เป็นคิงเหรียญเมื่อกี้เนี้ยนะ คุณก็โอเค ไม่เป็นไร เรายังมีคิงเหรียญและเด็กน้อยที่น่ารักคนนี้อยู่ ก็ไปทางเด็กน้อยน่ารักคนนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ เมื่อคุณแบบได้ปะกันแหมแล้วนะคะ เมื่อคุณได้เจอหรือได้พบกับคนที่เป็นเด็กน้อยคนนี้นะ คนที่แบบ ดูดีมีฐานะด้วย อายุน้อยด้วย จะเป็นไรไปล่ะ ถ้าหากว่าคุณจะกินเด็กใช่ไหม คุณก็เลย เออ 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 ฉันกินเด็กดีกว่า ดูมีความอร่อย ดูมีความลงตัว แล้วก็ดูว่าจะเป็นทีมเดียวกันซะด้วยนะ มันมีความเข้ากัน เข้ากันนะคะ อารมณ์แบบคนที่แบบมีเคมีที่ตรงกันน่ะ ดูเป็นคนที่เขาเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ ตอนนี้คุณก็เลยอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ดูใจก็ได้ กำลังเรียนรู้ว่า เด็กที่เข้ามา พ่อหนุ่มคนใหม่ที่เข้ามาของคุณน่ะ ถ้าหากว่าคุณคนดูเป็นผู้หญิงนะคะ พ่อหนุ่มคนใหม่ของคุณน่ะ เขาจะแบบเปย์ฉันได้ขนาดไหนนะ เขาจะแบบ ดูแลฉันได้ดีแบบชนิดที่ฉันคาดหวังไว้หรือเปล่า อืม คุณก็กำลังเล็งแลคนคนนี้นะคะ แล้วก็คิดกับตัวเองว่า ถ้าเขาดูแลดีอย่างเงี้ย ฉันก็อาจจะเลือกคนนี้ก็ได้ อืม ก็ตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะคะ ในความรู้สึกที่ เด็กหนุ่มคนนั้นนะคะ ดูแลคุณ หรือรักต่างวัยของคุณน่ะ สร้างความพราวในตัวของคุณเอง คนคนนั้นที่เป็นเด็กของคุณน่ะ เขาก็อาจจะชื่นชมยกย่องให้เกียรติ ดูแลเทคแคร์ แล้วก็ เอ่อ แสดงออกให้คุณเห็นว่าเขาแบบหลงไหลคลั่งไคล้คลั่งรักคุณหนักมากด้วยก็ได้ เลยทำให้คุณค่อนข้างจะมีความพราวหรือภูมิใจในตัวเองนะ ที่เป็นที่ต้องการหรือปรารถนาของเด็กน้อยคนนั้น คุณอาจจะมีความหัวเราะในใจว่า โอ้ ฉันอายุรุ่นราวคราวนี้แล้ว ฉันยังสามารถที่จะหาเด็กมากินได้ ฉันก็ไม่ธรรมดา เออ คุณก็มีความรู้สึกที่ภูมิใจในตัวเองนะคะ นี่เห็นไหม มันมีความ The Moon อะ The Moon มันคือความหลงไหลคลั่งไคล้หนักมากนะคะ มันมีความคิดคำหนึ่ง มันมีความรู้สึกที่ deep down มากๆนะ จาก จากคนคนใหม่นะ ที่คุณเจอนะ หรือบางคนถ้าหากว่าคนนั้นจะเป็นคนเก่า ก็ไม่แปลกอะ อืม เพราะที่ผ่านมา ถ้าคุณไปเขาก็คนนี้ก็ยังหลงไหลคลั่งไคล้แล้วก็หลงรักคุณหนักหน่วงอยู่ในความรู้สึกของเขาเองเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า อืม คุณก็กำลังมองอนาคตอะ ว่าถ้าหากว่าคุณจะมีคนคนนี้อยู่เคียงข้าง หนทางข้างหน้าของคุณมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็คุณอาจจะมองว่า เออ คบกับคนนี้ ฉันต้องมีอนาคตแน่นอน เพราะยังไงเขาก็เป็นสายเปย์ ยังไงเขาก็คือสาย support นะคะ คุณต้องการคนเคียงข้าง คนที่คอยให้คำปรึกษาหารือนะคะ หรือคนที่จะเข้ามาเป็นตัวช่วยอะ เพราะฉะนั้นคุณก็รู้สึกดีกับการช่วยเหลือกับการดูแลนะคะ แล้วก็ support ทั้งทาง ทุนทรัพย์หรือว่าทางจิตใจตัวคุณด้วยก็ได้นะ ตอนนี้คุณก็เลยรู้สึกมีความรักอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยแบบเจ็บปวดเสียใจกับความสัมพันธ์มาแล้ว ตอนนี้คุณมาถึงจุดที่รู้สึกแบบถูกรัก ถูกดูแล ถูกคิดถึงนะ แล้ว คุณก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะโรแมนติกลึกซึ้ง และนุ่มนวลอ่อนโยนอ่อนหวานอะซึ่งตรงกับความรู้สึกที่คุณอยากได้อะ ตอนนี้ อืม คุณอาจจะรู้สึกแบบเหมือนเป็นสาวสะพรั่งหรือสดใสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ รู้สึกอยากมีเวลาได้ไปกินดื่มอาหารหรืออยากมีโมเมนต์ที่แบบ ทำอาหารให้กันและกันกินอ่ะ เออ เขาก็อาจจะอยากทำอาหารกับคุณ คุณก็อาจจะอยากเสิร์ฟให้เขาอะไรอย่างเงี้ย มันมีโมเมนต์ของความโรแมนติกเกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจของคุณนะคะ เอ่อ เจ็ดถ้วย ตอนนี้ คุณก็กำลังคิดถึงคนคนใหม่คนนี้อยู่แหละนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า เออ ถ้าคนคนนี้เป็นอะไรให้คุณได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ ไม่หลอกลวงนะคะ หรือว่าไม่มามีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับคุณน่ะ คุณก็จะโฟกัสที่คนนี้แหละ แม้ว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห เขาดูแย่ เขาดูร้าย เขาดูไม่ดี หรือเขาดูแบบว่า จะเข้ากันกันได้ จะเข้ากันได้กับคุณหรือเปล่า ณ เวลานี้ ก็มองว่าคุณก็กำลังมองดูอยู่ว่าคนนี้เขาเป็นคนยังไงกันแน่นะ อืม อาจารย์มองว่าถ้าคุณมองเห็นแล้วว่าเขาก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่งอะ ตัวคุณเองก็พร้อมที่จะแบบลงใจกับคนคนนี้นะ คุณก็พร้อมที่จะปักหมุดกับคนคนนี้เหมือนกันน่ะ เออ ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าคุณจะ เสียอกเสียใจกับคนที่เป็น The Emperor มา ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ที่ฉันจะได้รับความโชคดีนั้นบ้างอ่ะ เหมือนโชคชะตาวาสนาพรหมลิขิตอ่ะ ได้ชักนำคุณมาให้เจอกับคิงเหรียญอ่ะ ได้เจอกับสาย support ได้เจอกับสายเปย์นะคะ เออ เป็นความโชคดีของคุณมากๆเลยอ่ะ ที่แบบว่าไม่ได้แบบปักใจไปกับ The Emperor อ่ะเนาะ ตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าเออ มันก็เป็นศิลปะอันดีศิลปะชั้นเอกนะ ที่คุณได้เจอกับคนนี้ แล้วคุณก็รู้สึกว่า อืม เขามาทำให้คุณไม่ต้องคิดอะว่าคุณจะต้องแบบต่อยอดหรือทำอะไรต่อไปในชีวิตอะเพราะคนใหม่พ่อคิงเหรียญอะเข้ามาแล้วอะเขาก็พร้อมที่จะแบบลงทุนในความสัมพันธ์ และเขาก็เป็นคนที่มีหัวคิดหรือไอเดียดีนะ ในการที่จะช่วยเหลือคุณด้วยอะคนคนนี้เป็นคนเก่งเป็นคนขยันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความสม่ำเสมอด้วยอะ เออ ถ้าเขารักคุณแล้วเขาก็ต้องการที่จะแบบทำให้ชีวิตของทั้งคุณและเขาดี และเขาก็ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วยอะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีกิจการหรือมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะ ที่เขาลงทุนลงแรงเอ่อแล้วก็ทำมาหากินอยู่เวลานี้ แล้วเขากำลังรอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นั้นน่ะ ก็เท่ากับว่าเขาเป็นคนที่มีทรัพย์อยู่แล้ว ก็จะยิ่งทำให้เขาเป็นคนที่มั่งมียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกอ่ะ คนคนนี้ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ มักจะหาเรื่องทำโน่นทำนี่ทำนั่นเพื่อสร้างฐานะของตัวเอง ให้มีความเจริญรุ่งเรืองอ่ะนะ เนี่ยถึงได้บอกว่าเขาเป็นคนที่มีหัวคิดมีไอเดียดีนะ เขาคิดตลอดเขาคิดเสมอนะคะ อืม ว่าเขาจะต้องทำยังไงเพื่อให้ชีวิตของเขาดีขึ้น และเขาควรจะทำยังไงที่ไม่ทำให้ตัวเขาอะถูกคุณทอดทิ้ง หรือคุณไม่ชอบไม่ใส่ใจ หรือคุณไม่ได้โฟกัสที่เขา เออ เขาก็มองเห็นแล้วแหละว่าตอนนี้คุณเองก็ไม่น่าจะแบบว่าทอดทิ้งเขาอะถ้าที่ผ่านมาคุณเคยเป็นคนรักเก่ากัน แล้วคุณเคยทิ้งเคยเทหรือเคยแบบไม่พึงพอใจเขา แล้วเขาก็มานั่งคิดว่าเออคุณเป็นอะไรทำไมคุณดูเงียบหายหรือคุณไม่สนใจเขา ณ เวลาเนี้ยตัวเขาเองก็ไม่อยากให้มีโมเมนต์นั้นอีกแล้วนะ เพราะอะไรก็เพราะว่าคุณน่ะคือคนที่เขาคิดว่าเป็นที่สุดอะสำหรับเขานะ เขารู้สึกว่าคุณ perfect คุณมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง คุณดูดี คุณสวย คุณรวย คุณอุดมสมบูรณ์ คุณเป็นคนที่จิตใจดีอะเออ เพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าถ้าเขาจะต้องแบบสูญเสียคุณไปอะเขาก็คงไม่ยอมหรอก เพราะคุณคือผู้หญิงที่แบบ โอ้โห มัน unique อะมันหาได้ยาก มันดู เอ่อมันดูแตกต่างจากคนอื่นๆก็ได้ หรือเขาอาจจะคิดว่าคุณกับเขาอะคือคนที่แบบว่าเข้ากันมากๆ อืม เนี่ยมันมีไพ่เดทอยู่ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ระหว่างคุณแล้วเขามันเคยจบหรือเลิกรากันไปอะ ตอนเนี้ยมันก็เหมือนกับเขาก็ต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ พ่อหนุ่มเด็กน้อยคิงเหรียญคนเนี้ย คุณก็รู้สึกว่า อืม คงต้องแบบจบเรื่องราวที่มันผ่านมา ไม่ว่าจะจาก The Emperor คนนั้นที่ทำให้คุณเสียใจอ่ะ ก็คิดว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่กับคนที่เป็นคิงเหรียญเนี่ย นะ คุณก็เหมือนจะเออจบจบไปเหอะ คนเก่าๆที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ที่เขาหักหลังคุณ ที่เขาทำให้คุณเสียใจอ่ะ ตอนนี้คุณได้เจอแล้วคนที่เข้ามาจีบคุณใหม่ หรือคนที่เข้ามาหาคุณด้วยความรักอ่ะ แล้วคนนี้ก็ดูละอ่อนถูกใจคุณมากๆ หน้าตาดีเห็นไหม เขาหน้าตาดีเนาะ ดูหล่อเหลา ดูขาว ดูเนียน ดูผ่อง ดูผิวพรรณดี รูปร่างดี มีความเหมือนนายแบบนะคะ แล้วก็ เออดูจะเป็นนักผจญภัยซะด้วย เออ ดูเหมือนพวกนักซิ่งเลยเนาะ เหมือนคนที่แบบ เออ ขับรถแข่งอะ แล้วคนนี้ก็เข้ามาแบบรวดเร็วด้วยอะ เขาเข้ามา แบบทำให้คุณเซอร์ไพรส์หรือแบบงงงวยว่าเข้ามาได้ยังไงเนาะ ตอนเนี้ยพอเขาเข้ามาแล้วอ่ะ คุณก็รู้สึกดีมากๆเลยอ่ะ แล้วก็อะไรที่ ที่เคยเป็นปัญหาอุปสรรคหรือตัดสินใจไม่ได้เกี่ยวกับ The Emperor เกี่ยวกับคนเก่าคนนั้นที่ทำคุณแบบเจ็บหนักมา คุณก็เหมือนจะตัด The Emperor ได้แบบว่าฉับพลันทันทีทันใดเลยอะ่ะ เออ พอเจอคนหนุ่มคนนี้เข้ามาจีบคุณ เออ เขาอาจจะเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณก็ได้นะ หรือก็บวกลบอาจจะไม่ห่างกันมากมายสักเท่าไหร่อ่ะ เข้ามาจีบแล้วคุณก็รู้สึกว่า เออ คุณสามารถตัด The Emperor ได้แล้วตอนเนี้ย ก่อนหน้านี้มันเหมือนคุณ เอ่อ รู้สึกแย่มากๆ เศร้ามากๆ แต่พอแบบคิงเหรียญคนนี้เข้ามานะ แล้วเข้ามาจีบเข้ามาชอบเข้ามาให้ใจอย่างแท้จริง มีอารมณ์ความรักให้คุณแบบเต็มเปี่ยมเงี้ย คุณก็รู้สึกทันทีเลยว่า อยากแต่งงานอะเนี่ยสิบเหรียญอะเอ้ยสิบถ้วยอะคือคุณรู้สึกอยากมีครอบครัว อยากแต่งงาน อยากใช้ชีวิตแบบมีความสุขกับ คนคนเนี้ย เออ เนี่ยเห็นไหมว่านอนกอดกันอยู่อะนะคะ ก็แสดงว่าคุณรู้สึกแบบโอ้โหรักและรู้สึกผูกพันและรู้สึกดีกับคนนี้มากๆ เพราะเวลาที่เขาเข้ามาแล้วอ่ะ อันไหนหรือสิ่งใดที่คุณมีปัญหาอุปสรรคอยู่อ่ะ คนนี้เข้ามาก็คือช่วยเหลือคุณทุกอย่างทำให้คุณหมดปัญหาหมด เอ่อเรื่องที่รู้สึกแย่ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกทางใจหรือเรื่องของการงานการเงินด้วยก็แล้วแต่เนาะ อืม พอเขาแบบช่วยเหลือคุณดังนั้นแล้วอะ ก็ทำให้ตัวของคุณเองอะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น อืม คุณมีความเป็นเก้าเหรียญด้วยทำให้คุณแบบมีอันจะกินขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งดูมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น คุณก็เลยเลิกสนใจ The Emperor อ่ะ อืม ก็ต้องบอกว่าเขาคนใหม่เนี้ยเข้ามาเติมเต็มให้คุณจริงๆนะ คนที่เป็นแบบคิงเหรียญน่ะเนี่ยไพ่เก้าเหรียญกับอัศวินเหรียญน่ะเขามีมาหนึ่งเหรียญคุณมีอยู่เก้าเหรียญเก้าเหรียญนะรวมกันเป็นสิบเหรียญอย่างเงี้ย ก็คือคนนี้เข้ามาแล้วเหมือนเติมเต็มให้คุณได้ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเออเขาหันหน้าเข้าหาคุณด้วยเห็นไหม เขาก็หันหน้าหันหน้าเข้าหาคุณคือเขาโฟกัสเขาสนใจคุณอย่างแท้จริงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรื่องอะไรคุณจะปล่อยให้คนคนนี้หลุดมือไปล่ะ ใช่ไหม คุณก็ต้องแบบเออคว้าเอาไว้ก่อนอ่ะ เพราะคุณก็คิดอย่างดีแล้วอะว่าคงไม่มีใครที่จะคอยอยู่เคียงข้างคุณเหมือนนกฮูกตัวเนี้ย นะ แล้วเขาก็ดูจงรักภักดีอ่ะเออเป็นสัตว์ที่แบบจงรักภักดีและมีความซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ย เออกลางค่ำกลางคืนคุณไม่หลับไม่นอนเขาก็มีนกฮูกนี่แหละ <laughs> ที่ ที่ไม่หลับไม่นอนไปกับคุณด้วย คุณก็รู้อยู่นะนิสัยนกฮูกอ่ะคือคือมันไม่หลับไม่นอนอ่ะมัน <laughs> ตาดำเหมือนหมีแพนด้าอย่างเงี้ยเออเขาก็อาจจะแบบอยู่เป็นเพื่อนคุณได้ทุกช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาพร้อมที่จะผจญภัยไปกับคุณนะคะ เนี่ย แล้วคนนี้ก็มีรักที่ไร้เงื่อนไขให้กับคุณมากๆนะ เออเขาจะคอยตามติดคุณน่ะเออคุณไปไหนอยู่ตรงไหนทำอะไรเขาก็พร้อม support ดูแลคุณจะเจ็บป่วยไม่สบายเขาก็หาอยู่หายาให้คุณกิน คุณเศร้าใจคุณทำตัวออดอ้อนเป็นเด็กน้อยเนี่ยเขาก็จะแบบกอดคุณรักคุณแบบไร้เงื่อนไข เหมือนพ่อแม่ที่รักลูกอ่ะเออไม่ว่าลูกจะทำผิดลูกจะนิสัยแย่ลูกจะดื้อจะซนอะไรยังไงก็คือยังคงมีความรักให้อยู่เสมอ เออก็ต้องบอกว่าคนนี้เขารักคุณแบบไร้เงื่อนไขเลยนะคนที่เป็นคิงเหรียญน่ะอืมไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาวุ่นวายหรือยุ่งอะไรมากมายแค่ไหนนะคนที่เป็นคิงเหรียญเข้ามาแล้วอ่ะเขาก็คือแบบ อืมเขาช่วยเหลือคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะ หกเหรียญน่ะคือเขาช่วยเหลือเขาให้เพราะไพ่เศรษฐีให้เงินขอทานก็ขึ้นมาก็แสดงว่าเวลาที่คุณยากลำบากคุณอับจนหนทางคุณไม่มีทิศทางที่จะไปคนคนนี้ก็พร้อมที่จะให้พร้อมจะเปย์พร้อมจะจ่ายให้โอกาสคุณอะไรหลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้นคุณก็เลยเหมือนแบบ มองหาคนที่รักคุณจริงดีกว่า คนที่ช่วยเหลือคุณจริงๆดีกว่าเนี่ย ไพ่ High Priestess นะ เพราะที่ผ่านมาคุณก็ได้เจออะไรที่เลวร้ายมาเยอะ แล้วคุณก็หงุดหงิด คุณรำคาญใจกับเอ่ย The Emperor คนนั้นน่ะ ที่อาจจะดูฟอร์มหรือเย่อหยิ่ง หรือเป็นคนที่ เอ่อทำตัวเหนือกว่าคุณใหญ่กว่าคุณน่ะนะ คือจริงๆไพ่คุณและเขาอ่ะ มันอาจจะมีความแบบ เอ่อเป็นใหญ่เป็นโตเหมือนกันก็ได้เลยไปกันไม่ได้นะกับ The Emperor เพราะคุณก็มีไพ่ความเป็น The Empress นะ คุณก็มีความเป็นตัวแม่ตัวมัมตัวมารดา เขาก็มีความเป็นตัวพ่อเช่นเดียวกัน The Emperor มันก็เลยอาจจะดูแบบว่าแข่งขันกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะนั้นคุณก็เลยแบบเออตัดดีกว่า ไม่เอาดีกว่าบล็อกหรือปิดกั้น ความรู้สึกกับ The Emperor ไปเลยอะ ตอนนี้คุณโฟกัสที่ตัวคุณแล้วก็โฟกัสที่ King เหรียญดีกว่า คนที่เป็นสาย support คนที่ดูแลทำให้จิตใจคุณไม่ฟุ้งซ่านนะคะ แล้วเขาก็ดูเป็นคนนิ่ง เป็นคนที่มีความรักเดียวใจเดียวไม่เจ้าชู้นะคะเอ่อ The Emperor เขาก็อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้และมีเล่ห์เหลี่ยมเยอะ นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยคุณต้องการที่จะแบบเริ่มต้นใหม่นะ เริ่มต้นใหม่ให้กับชีวิตของตัวเองนะ เพราะว่า เอ่อความสัมพันธ์ของคุณกับคิงเหรียญนะมันเหมือนเริ่มต้นกันมาแล้วนะ มันก็รอวันแค่นั้นเองว่าคุณจะได้ลงเอยกันเมื่อไหร่นะ แล้วก็ก็ต้องบอกว่า ตัวของคุณเองอะที่ผ่านมาเคยผิดหวังเคยเสียใจแล้วคิดว่าชีวิตนี้คงจะไม่เจอรักครั้งใหม่หรือคงจะไม่เจอใครอีกแล้วที่เข้ามาเพื่อรักจริงที่ทุ่มเทที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เออสุดท้ายมันก็ยังมีนะคนแบบนั้นน่ะคนที่ไม่ทำให้คุณเป็นทุกข์หรือคนที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ซึ่งเขาคนนั้นน่ะก็เป็น King of Cup ก็คือเป็นคนที่รักคุณจริงมากๆมีความรักแท้ให้มีความรักที่ยิ่งใหญ่เป็นคนโรแมนติกอ่อนโยนอ่อนไหวอ่อนหวานแล้วก็ take care ดูแลดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอสรุปว่าโอ้คุณไปเจอคนที่ครบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นตัวพ่อของทุกอย่างนะทั้งแบบคิงเหรียญแล้วก็คิงถ้วยนะเออก็ ก็ต้องบอกเลยว่าเออคนที่คุณเลือกเนี่ย คนที่คุณจะเลือกคนเนี้ยก็คือคนที่เขารักคุณอย่างแท้จริงแล้วก็ให้คุณอย่างแท้จริงด้วย เออพี่คนนี้นั้นมีแต่ให้เลยค่ะสำหรับคนใหม่ของคุณนะเพราะฉะนั้นมันก็เหมาะสมคู่ควรและลงตัวที่สุดแล้วนะที่คุณจะได้เจอกับคนที่แบบเป็นว่าที่สามีนะคะหรือเป็นว่าที่ภรรยาก็ได้ที่เขาดูแบบทำเพื่อคุณพร้อมทุกอย่างเพื่อคุณจริงๆนะคะก็ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับแรนดอมนี้นะไม่รู้ว่าเรื่องราวมันตรงกับใครบ้างนะคะ แต่ทุกอย่างมันก็เป็นพลังบวกนะคะ ในวันนี้นะ ใครเข้ามาดูแล้วก็ให้พิมพ์น้อมรับไว้นะคะ ขอให้คุณได้ดังใจมุ่งหมายหรือตามที่คลิปนี้นะคะ ได้บอกกล่าวกับคุณไปนะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวหรืออยากเรียนดูดวงกับอาจารย์ ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาได้นะคะ รายละเอียดการติดต่อสื่อสารอยู่ใต้คลิปนี้แล้ว วันนี้อาจารย์คงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย